ใครที่เคยสงสัยว่าการจะทำสเต็กเนื้อให้อร่อยๆนะครับมันจะต้องใช้เฉพาะอุปกรณ์ที่ราคาแพงหรือเปล่าจะต้องใช้กระทะ cast iron หรือเปล่าและถ้ามีงบประมาณน้อยแล้วก็มีอุปกรณ์ที่จำกัดสามารถทำสเต็กให้อร่อยได้ไหมเดี๋ยววันเนี้ยผมจะลองเอากระทะธรรมดาธรรมดาไปเนี่ยครับกับเครื่องปรุงธรรมดาธรรมดาทั่วไปเลยมาลองทำสเต็กกันแล้วมันจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับเดี๋ยวลองติดตามในคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับผมเต้จากช่อง Bangkok BBQboyz นะครับวันนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อต้นคลิปผมจะเอากระทะสแตนเลสใบนี้ครับเป็นกระทะธรรมดาธรรมดาเลยจะเอามาทำสเต็กให้ดูกันนะครับอีกอย่างก็จะมีตัวเนื้อตัวนี้นะครับผมเป็นเนื้อไทยวากิวส่วนสันนอกมาจากร้าน เอส พี Beef อันนี้อยู่แถวๆบ้านผมเองผมก็เลยไปลองแวะมาซื้อกินดูนะครับราคาชิ้นเนี่ยตกอยู่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท Marbling score ก็ค่อนข้างสวยเลยความหนาก็ประมาณเซนครึ่งได้นะครับคัดมาก็โอเคเดี๋ยวเครื่องปรุงทั้งหมดในวันนี้ครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับวันนี้ผมจะใช้กระเทียมสดแล้วก็จะมีพริกไทยที่เป็นพริกไทยธรรมดาเลยนะครับแล้วก็จะมีเกลือที่เป็นเกลือเสริมไอโอดีนธรรมดาทั่วๆไปเลยยี่ห้อพันทิป <laughs> ยี่ห้อปรุงทิพย์นะครับผมเกลือทั่วๆไปที่เราสามารถหาได้เลยแล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะครับผมปกติผมจะใช้เป็นน้ำมัน olive oil เป็นสูตรสีเขียวอ่อนนะครับที่สามารถทนความร้อนสูงได้แต่วันนี้ผมจะมาใช้เป็นน้ำมันพืชเพราะว่าอยากจะทำให้เพื่อนๆทำตามได้กันทุกคนนะครับตัวน้ำมันพืชมันก็จะราคาถูกกว่าตัวน้ำมัน olive oil เยอะเลยแล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่าผมอยากจะรู้นะครับว่าการจะใช้กระทะธรรมดาที่เป็นกระทะสแตนเลสตัวนี้ครับกับกระทะปกติที่ผมใช้งานอยู่นะครับที่เป็นตัว cast iron นะครับที่เป็นเหล็กหล่อแบบเนี้ยมันจะมีผลที่แตกต่างกันหรือเปล่าความกรอบภายนอกรสชาติความเข้มข้นของเนื้อเนี่ยมันจะผิดเพี้ยนไปไหมเดี๋ยวเราลองมาติดตามกันดูนะครับผมว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อตัวเนี้ยมาตัดแบ่งครึ่งนะครับด้วยเหตุผลที่ผมว่าอยากจะคุมตัวแปรให้มันเป็นเนื้อชิ้นเดียวกันรสชาติมันจะได้ไม่ต่างกันนะครับแล้วก็จะเอามาปรุงด้วยกรรมวิธีที่แตกต่างกันโดยฝั่งแรกเนี่ยผมจะเอามาปรุงโดยใช้เครื่องปรุงธรรมดาธรรมดาพวกนี้นะครับผมแล้วก็ใช้กระทะที่เป็นสแตนเลสตัวนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมจะเอามาปรุงโดยใช้เครื่องปรุงที่ผมใช้เป็นปกติเลยก็คือเกลือฮิมาลายันแล้วก็เป็นตัวพริกไทยดำป่นนะครับแล้วก็จะเอามาย่างด้วยใช้กระทะ cast iron ใบนี้นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
เอาเนื้อมาซับเลือดออกให้หมดยิ่งแห้งยิ่งดีเวลาเอาไปย่างมันจะได้กรอบนะครับ ชิ้นแรกปรุงด้วยเกลือเสริมไอโอดีนและพริกไทยขาวป่น เพื่อให้รสชาติไม่ปนกันผมเลยขอเช็ดเขียงก่อนจะเอาเนื้อชิ้นที่สองมาปรุงนะครับ ชิ้นที่สองปรุงด้วยเกลือฮิมาลายันและพริกไทยดำบดใหม่ๆนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดู แต่อย่าลืมปรุงสเต็กทั้งสองด้านให้เหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าหน้าตาแต่ละชิ้นเป็นยังไงหลังปรุงเสร็จ หั่นกระเทียมโดยเอาแกนด้านล่างออก แล้วนำไปย่างพร้อมกับตัวสเต็กเพื่อให้สเต็กมีกลิ่นหอมของกระเทียม นำเนื้อไปพักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีก่อนจะนำมาย่าง วันนี้ผมจะใช้เป็นเตาแก๊ส เตาแก๊สปิกนิกนะครับ เทน้ำมันพืชลงในกระทะ ตั้งไฟให้กระทะร้อนจัด สำหรับตัวกระทะสแตนเลสไม่ต้องตั้งนานมากนะครับ เดี๋ยวกระทะจะไหม้เอา เพราะว่ากระทะก้นมันบาง ลองฟังเสียงดูครับ แค่ได้ยินเสียงก็หิวแล้ว เนื่องจากเนื้อมีความหนาไม่มาก ด้านแรกผมจะย่าง สี่สิบ วินาทีนะครับ และหลังจากพลิกด้านเนื้อได้ประมาณ ยี่สิบ วินาที ก็นำเนยใส่ลงไป หลังจากใส่เนยก็ใส่กระเทียมตามลงไป หลังจากที่ใส่เนยลงไปแล้ว พยายามพลิกด้านให้บ่อยที่สุด กันเนื้อไหม้นะครับ เหตุผลที่ไม่ใส่เนยตั้งแต่แรก เพราะว่าเนยมันมีจุดเดือดต่ำ เดี๋ยวมันจะไหม้กระทะก่อนนะครับ สำหรับตัวกระทะ cast iron ต้องใช้เวลาในการตั้งนานนิดหนึ่ง เพราะว่าก้นกระทะมันหนา จนควันมันเริ่มขึ้น ค่อยเริ่มย่างเนื้อได้นะครับ แปลว่าความร้อนมันถึงแล้ว สำหรับตัวกระทะ cast iron หรือว่าตัวกระทะเหล็กหล่อเนี่ย ผมจะใช้เวลาในการย่างเท่ากันเลยนะครับ หลังจากเนื้อย่างสุกแล้วเนี่ย ให้เราเอาเนื้อออกแล้วย่างกระเทียมต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ให้กระเทียมสุกทั่วทั้งลูกเพื่อนำมากินคู่กับเนื้อนะครับ ก่อนหั่นพักเนื้อไว้สักสิบนาทีเพื่อให้เนื้อเริ่มเย็น เวลาหั่นเราจะได้ไม่สูญเสียน้ำของเนื้อไป ดูสิครับหลังหั่นเสร็จน่ากินมากๆ
เอาละครับก็เสร็จกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับขั้นตอนการทำที่ผมเอาตัวกระทะธรรมดาเนี่ยมาลองทำสเต็กดูนะครับผมก็คือชิ้นด้านบนเนี่ยฮะผมเอากระทะที่เป็น cast iron นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นที่ใช้กระทะสแตนเลสธรรมดาธรรมดาทำนะครับผมตัวเนื้อไทยวากิวเนี่ยมันค่อนข้างมีความชุ่มฉ่ำพอสมควรมาเลยทำให้มี juice ที่มันไหลออกมาค่อนข้างเยอะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอลองชิมให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มด้วยตัวที่เอากระทะธรรมดาที่เป็นกระทะสแตนเลสเนี่ยย่างดูกันก่อนเลยนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไงผมค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องการปรุงไอเนื้อตัวด้านล่างนิดนึงที่ใช้กระทะธรรมดาแล้วก็เกลือปรุงทิพย์นะครับเพราะเกลือปรุงทิพย์เนี่ยมันค่อนข้างจะเค็มมากเลยเมื่อเทียบกับเกลือที่เป็นเกลือภูเขาหรือว่าเกลือทะเลที่ผมเคยใช้นะฮะผมก็เลยต้องค่อนข้างโรยจะน้อยนิดนึงลองชิมแบบเพียวๆดูก่อน อืม สำหรับผมนี่โอเคเลยนะครับเทียบได้กับเนื้อสเต็กดีๆที่กินทั่วๆไปเลยครับมีความนุ่มโอเคอาจจะเป็นด้วยตัวที่ใช้เนื้อไทยวากิวด้วยเดี๋ยวลองชิมตัวด้านบนกันบ้างชิมชิ้นนี้เลยละกันชิ้นกลางๆนะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับจากที่ชิมเนื้อส่วนเมื่อกี้มันค่อนข้างมีความเข้มข้นที่มากกว่านะครับไม่รู้เพราะว่าเป็นเรื่องกระทะด้วยหรือเปล่าหรือเป็นเพราะเรื่องเกลือ สำหรับผมนะครับตัวด้านบนเนี่ยมันจะมีความเค็มที่ละมุนกว่าแล้วก็มันมีกลิ่นกลิ่นของตัวเนื้อครับที่ค่อนข้างชัดเจนกว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองชิมด้านล่างอีกทีหนึ่งเอาเป็นส่วนนี้แล้วกัน อืมจริงๆแหละครับผมว่าตัวเนื้อด้านบนเนี่ยมันเป็นความเค็มที่ละมุนกว่าแล้วไม่กลิ่นที่หอมกว่าด้วยน่าจะเป็นกลิ่นของเกลือฮิมาลายันแล้วก็แทบจะไม่ได้กลิ่นพริกไทยเลยนะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ยังมีกลิ่นพริกไทยเข้ามาปนอยู่แต่ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าปรุงด้วยวิธีเดียวกันนับแค่เรื่องกระทะนะครับตัวกระทะสแตนเลสเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับผมว่าความร้อนเนี่ยมันค่อนข้างร้อนเร็วแล้วก็เป็นความร้อนที่ร้อนมากด้วยไม่ใช่แบบพวกกระทะเทฟลอนอะไรเงี้ยครับพวกเทฟลอนเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าตัวกระทะเทฟลอนเนี่ยครับสารเคลือบของมันเนี่ยไม่ได้ทนความร้อนสูงขนาดนั้นถ้าสมมติว่าโดนความร้อนมากๆเนี่ยมันอาจจะหลุดร่อนและเวลาเรากินเข้าไปมันเป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับแต่ตัวกระทะสแตนเลสเนี่ยมันไม่ได้เคลือบอะไรมันก็เป็นกระทะสแตนเลสธรรมดาธรรมดาเลยตัวความร้อนเนี่ยผมว่ามันเยี่ยมเลยแหละครับสามารถเอามาทำสเต็กได้นะผมว่าถ้าผมแนะนำเนี่ยลองหาซื้อตัวที่กระทะก้นมันแบนๆนิดนึงเวลาใส่น้ำมันเนี่ยมันจะได้ไม่ไปกองที่ก้นนะครับเวลาย่างเนื้อจะได้สุกเท่ากันตัวของผมก้นมันค่อนข้างโค้งมันก็เลยอาจจะทำให้ตัวเนื้อเนี่ยด้านขอบๆเนี่ยมันมีความกรอบแบบนี้นะครับแต่ว่าตรงกลางๆเนี่ยมันไม่ได้กรอบเท่าตัวด้านขอบๆนะครับสำหรับพริกไทยเนี่ยครับจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำที่จะให้ใช้เป็นพริกไทยป่นที่เป็นกระป๋องกระป๋องเลยนะครับอยากจะให้ใช้เป็นพริกไทยดำมากกว่าอาจจะเอามาหาตัวบดเองก็ได้หรือว่าเอามาบดในครกก็ได้นะครับพวกพริกไทยดำห่อเล็กๆเนี่ยมันราคาไม่แพงบดแล้วก็เอามาโรยสเต็กก่อนที่จะเอาไปย่างนะครับผมว่าดีกว่าไอตัวพริกไทยที่เป็นกระป๋องพริกไทยป่นธรรมดาธรรมดาพริกไทยขาวเลยครับมันไม่ค่อยหอมผมขอมารีวิวตัวเนื้อต่อเลยนะครับผมว่าเนื้อตัวเนี้ยผมว่ามันคงไม่ได้มีการ aging มาทำให้ตัวเนื้อเนี่ยรสชาติมันไม่เข้มข้นนะครับค่อนข้างจะจืดกลิ่นเนื้อนี่ก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าความนุ่มนี่โอเคเลยครับโอเคเลยปริมาณไขมันนี่ก็กำลังดีก็วันนี้เดี๋ยวผมจะกินให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับและถ้ามีเพื่อนที่ชอบเนื้อเหมือนกันเนี่ยฝากแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกคนนะครับผมท้ายที่สุดนี้ผมก็ฝากคำถามไว้คำถามนึงแล้วกันว่าหลังจากที่ผมทำตัวสเต็กด้วยวิธีที่ใช้กระทะธรรมดาธรรมดาเนี่ยทำง่ายๆเลยเพื่อนๆอยากจะลองไปทำตามกันดูหรือเปล่านะครับถ้าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย